หมูย่างอร่อยเวอร์ สวัสดีครับ ดับพ่อลูกสาม จะมาทำเมนู หมูย่าง วิธีการหมักหมูย่าง ชม เตรียมหมูครับ โดยการหั่นชิ้นให้พอดีแล้วก็ทุบให้นุ่ม เวลาหมักจะได้เข้าเนื้อ ตำทุกอย่างให้เข้ากันครับ ใส่เครื่องที่ตำไว้ ใส่น้ำมันหอย ใส่ซอสฝาเขียว ใส่น้ำตาล แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นำมาใส่ตู้เย็นพักไว้พร้อมย่าง สีสันเริ่มน่ากินแล้วครับ เริ่มเหลือง มันเดือด ต้องลองชิมดู อืม อร่อย แบบไม่มีน้ำจิ้ม เดี๋ยวต้องลองน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มครับ จิ้มแจ่ว อร่อย ใช้ได้ เยี่ยม ลองทำดู